ไป ไปเบิ่ง เข้า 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 นั่น ไป ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แจ้งออกก็ออกสู พู้น ปล่อยออกมาเพิ่นก็พากันไปแล่นใส่น้ำพู้นเลยตั๊วล่ะ โอ้ย ว่ามันปล่อยงัวออกจากคอกเนาะ คอกเบิดแล้วบ่นี่ กิน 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 เสร็จแล้วเราก็มาเสียบค่ะ เสียบลวดค่ะ อึ๊บ ปิดประตู เสร็จแล้วกะไป ปล่อยไฟ เสร็จแล้วก็ไปปล่อยไฟค่ะ ไปปล่อยไฟค่ะ ปล่อยไฟ แต๊บละไป เบิ่ง ขี้งัว อ้าย เอาย่างออกกำลังกายก่อนสู ไป คลิปนี้ไปแล้วนะคะ